อ้าว ทำรังไว้และไข่ไว้หนึ่งลูก พ่อกับแม่ไปไหนก็ไม่รู้ แม่ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยใกล้ จะเป็นตัวแล้วนะครับมีอยู่ลูกเดียว ผลฟองเดียว ไข่ฟองเดียวนะครับ ถ้าจะเป็นนกเขานะครับ ไข่ของนกเขาครับ บนต้นทองอุไรนะครับ ทองอุไรอยู่หน้าบ้านนี่เองครับผม มีแมงวันมาตอมแล้วครับ เดี๋ยวโดนกินแน่เจ้าแมงวัน เดี๋ยวแม่เขามานะ เขาหวงไข่อยู่นะ ไปซะเลย อย่ามายุ่ง ไปเลยนะ เอาไปแล้วนี่แหละครับ ไข่ของเขานะครับ ไข่ไว้นะครับ